สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน มาพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ วันนี้นะผมจะพาพี่น้องมารู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ต้นนี้เลยนะพี่น้องเนาะ เคยเห็นไหม พี่น้องเคยเจอหรือยังนะครับ ผมขอพูดเป็นภาษากลางนะ จะได้ฟังกันนะครับ หนำใจเลยนะ เผื่อบางท่านก็ฟังภาษาอีสานบ้านผมไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะพูดเป็นภาษากลางนะครับ ต้นนี้นะอยู่ลำห้วยในที่นาผมเองนะครับ พี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นต้นเขาหรือยังนะครับ สูงสวยงามมากเลยนะครับ ต้นนี้นะภาษาท้องถิ่นบ้านผมจะเรียกต้นก้านเหลืองนะครับ ชื่อแต่ละพื้นที่นะครับจะเรียกไม่เหมือนกันนะ บางพื้นที่จะเรียกต้นคำเกี้ยวต้นอะไรประมาณนี้เนาะ มะดีควายนะ ดันหมี ดีหมี ปูตูบูแวอะไรประมาณนี้แล้วแต่เขาจะเรียกนะ โปมะจูดอะไรหรือดีควายนะครับ หรือหอยควายอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลยเนาะ ลักษณะนะครับลำต้นจะเป็นลักษณะนี้มาดูลำต้นของเขากันก่อนนะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ชนิดนี้นะสามารถปลูกเป็นร่มเงาได้นะครับ ผมย้ำเลยนะเป็นร่มเงาได้ดีเพราะใบของเขาเป็นใบที่ใหญ่นะครับมาดูลักษณะลำต้นของเขาเกล็ดลำต้นจะลักษณะนี้เลยนะสำหรับต้น ก้านเหลืองนะครับผมจะขอเลือกเป็นชื่อทางการนะ นี่นะลักษณะต้นของเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องเคยเห็นนะครับอยู่ที่ใดนะอยู่ที่ไร่ที่นาของเราเยอะจริงๆนะครับแต่โดยเฉพาะในภาคอีสานบ้านผมจะเยอะมากเลยนะนี่เลยนะครับต้นสูงจริงๆนะครับจะสูงประมาณ10 ถึง 20 เมตรได้เลยนะครับถ้าจะสูงจริงๆเลยต้นใหญ่จริงๆเนาะ นะครับเป็นไม้ยืนต้นที่นะเป็นไม้อนุรักษ์หวงห้ามอีกชนิดหนึ่งนะครับอย่าไปนะครับ ทำลายเป็นอันขาดนะผมรักธรรมชาติที่สุดเลยนะครับผมรณรงค์นะ ให้ปลูกต้นไม้นะครับอย่าทำลายธรรมชาติเลยเนาะเพราะธรรมชาติอยู่กับเราสวยงามจริงๆนะครับจะทำให้โลกเราน่าอยู่จริงๆเนาะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับนี่เลยเนาะส่วนมากนะจุดสังเกตง่ายๆของต้นก้านเหลืองนะครับจะเป็นนี่นะครับจะมีตาตุ่ม ตาตุ่มตาตุ่มอย่างนี้นะต้นจะเป็นต้นขรุขระนะจะไม่ใช่ไม้ที่นะครับเรียบเนียนอะไรมากมายนะครับส่วนผนังลำต้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เลยเนาะเปลือกหลับรอบนอกนะครับนี่เลยนะจะเป็นเกล็ดอย่างนี้เนาะ มาดูลักษณะใบ กันบ้างนะครับพี่น้องนะผมจะพาพี่น้องเดินไปดูใบของเขา ของต้นนี้เนาะ ใบของต้นก้านเหลืองนะครับจะออกลื่นๆนะพี่น้องนะครับ นี่เลยเนาะ นี่ลักษณะก้านจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เลยเนาะ ลักษณะก้านจะเป็นลักษณะนี้เนาะ พี่น้องดูนะครับเขียวนะครับ ก้านอ่อนลงมาจะเขียวมากเลยนะส่วนใบนะครับจะเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้นะ นี่เลยนะครับใบจะมีความมันวาวและใบใหญ่นะ นี่เลยเนาะ พี่น้องนะครับนี่เลยนะหลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับ นี่นะดูง่ายนะครับสำหรับต้นก้านเหลืองเนาะ ดูไม่ยากเลยนะ ส่วนดอกของเขานะครับจะออกเป็นช่อสั้นๆนะตามง่ามใบนะครับตามง่ามใบจะออกตรงนี้เลยนะครับพี่น้องนี่ ตรงนี้นะ ตามง่ามอย่างนี้นะครับง่ามตรงนี้เห็นไหมนี่เขาเรียกง่ามใบนะครับดอกของเขาจะออกนี้ดอกของเขาจะคล้ายกันกับดอกของต้นกระท่อมนะครับ พี่น้องเคยเห็นต้นกระท่อมกันนะครับใบกระท่อมที่เขานิยมทานกันดีๆนะครับ นั่นแหละครับ ดอกของเขาจะเหมือนกันเลยนะกับดอกของต้นกระท่อมนะพี่น้องไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ว่าดอก <laughs> ต้นกระท่อมเป็นยังไงนะถ้าพี่น้องเคยเจอดอกต้นกระท่อมพี่น้องนะครับ รู้ได้เลยว่าดอกของเขาจะเหมือนกันนะครับลักษณะคล้ายกันทุกอย่างคล้ายกันหมดนะครับเป็นกลมๆเหมือนกันเนาะ เลยนะครับคล้ายๆดอกแดงอีกชนิดหนึ่งนะครับดอกแดงถ้าพี่น้องเคยเห็นดอกแดงก็ แบบนั้นนะครับ ส่วนมากนะจะชอบขึ้นตามป่าดิบชื้นนะครับหรือป่าผลัดใบ เป็นชั้นๆหรือผลัดใบชื้นอะไรประมาณนี้นะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงใต้อะไรประมาณนี้ของประเทศไทยจะเยอะมากเลยส่วนมากในภาคอีสานจะเยอะนะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานเนาะจะเยอะจริงๆส่วนมากจะอยู่ตามลำห้วยนะตามที่ผมสังเกตดูจะอยู่ตามลำห้วยนะครับสำหรับต้นก้านเหลืองนะพี่น้องเนาะมาดูในเรื่องนะครับอื่นๆกันบ้างคือสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างทีนี้ ในเรื่องนะครับสรรพคุณทางยานะตามตำรายานะตามที่ผมศึกษามานะครับต้นก้านเหลืองนะใบจะใช้รักษาแผลสดแผลเน่าเปื่อยนะใครที่นะมีแผลสดนะครับ จาก เกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะให้ตำใบของเขาให้ละเอียดนะ แล้วมาโปะตรงที่เป็นแผลนะครับจะช่วยรักษาแผลได้และห้ามเลือดได้นะครับรวมถึงแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับใครที่โดนต่อยแตนต่อยอะไรประมาณนี้นะผึ้งต่อยอะไรประมาณนี้เนาะให้นะครับนำใบของเขามาตำให้ละเอียดแล้วนะไปโปะตรงที่โดนต่อยนะครับจะช่วยดูดพิษได้ดีนะครับอันนี้คือในกรณีของนะครับสรรพคุณทางยาในเรื่องนะถอนพิษได้นะครับและแก้ปวดท้องยับยั้งการ เติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะครับ ที่ผิวหนังของเรานะครับใครที่นะเป็นมะเร็งผิวหนังนะครับใบของเขาช่วยได้นะอันนี้ผมแนะนำก่อนนะให้ไปปรึกษาศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะก่อนจะมาทำเป็นยาทานจริงๆนะครับจะได้ปลอดภัยกันจริงๆนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ใบและเปลือกต้นนะนำมาย้อมนะครับสีเส้นไหมได้สีเหลืองนะครับใครที่นะครับทอผ้าทออะไรนะอันนี้นะครับคนส่วนมากสมัยก่อนเขาจะนำนะ เปลือกและใบน้ำมาต้มน้ำนะครับต้มน้ำจนน้ำออกสีเหลืองแล้วนำ ผ้านะครับหรือเส้นไหมลงย้อมก่อนที่จะทำผ้าเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะตามที่ผมนะครับถามคนเฒ่าคนแก่เนาะจะเป็นสีเหลืองที่สวยงามที่สุดเลยนะครับเป็นเหลืองไข่เหลืองอ่อนๆนะครับเวลาสีออกมาจะสีสวยมากเลยเนาะสำหรับ ต้นก้านเหลืองของเรานะครับ ส่วนนะครับสรรพคุณเนาะในเรื่องอื่นๆนะครับรากนะจะช่วยนะครับบำรุงเลือดแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับขับน้ำคาวปลาผู้หญิงหลังคลอดได้นะนำต้นของก้านเหลืองนี่แหละครับนำรากของเขานะครับขออภัยนำรากของเขาไปต้มน้ำดื่ม จะช่วยได้นะครับใครที่นะปวดเมื่อยตามร่างกายหรือนะครับอยากบำรุงเลือดก็ได้เช่นกันนะสำหรับ รากของต้นก้านเหลืองมีประโยชน์มากนะครับพี่น้อง ส่วนผลของเขานะมีรสขมนะครับรับประทานได้นะ รวมถึงนะครับแก้ไข้ได้นะครับใครที่มีอาการไข้ตัวร้อนนะ นะครับสามารถนำผลของเราเขาไปรับประทานได้นะแต่จะมีรสขมนิดนึงนะครับจะช่วยในเรื่องนะครับขับพิษไข้ถอนพิษไข้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนนะครับข้อมูลในเรื่องการสรรพคุณทางยาอื่นๆนะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขามีสรรพคุณทางยาอื่นๆกันหรือไม่เนาะสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะนะขอลาพี่น้องไปก่อนนะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้นะครับมีสาระมีประโยชน์นะผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อ EP หน้านะผมก็จะได้ลงให้พี่น้องได้ดูนะสำหรับใครที่ชอบพืชธรรมชาติจริงๆนะครับสามารถเข้ามาศึกษาในช่องผมได้นะผมก็จะมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันเลยนะว่าลักษณะต้นไม้แต่ลักษณะ คุณเด่น คุณเด่นๆของเขาอะไรประมาณนี้นะครับเขามีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างและลักษณะต้นลักษณะใบลักษณะดอกลักษณะ ส่วนรวมนะครับมันจะมีลักษณะยังไงนะแล้วก็จะมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ EP นี้ นะครับผมก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ